สนามบินทีเกนที่ลงเมื่อก่อนนะอาจารย์
เออ
และนี่เป็นสนามบินทหารแต่เขาปิดไปแล้ว แล้วตอนนี้อีกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นี่จะย้ายไปที่เชนเนเฟนหมดเลย
ไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยนะ
ค่ะค่ะ และตรงนี้เขาก็แบ่งเป็นบางส่วนนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะเป็นอะไรก็ไม่รู้
เออ
ว่าสวยดีเนี่ย
และสนามฟุตบอลอะไรของเขาก็ไม่รู้
แล้วเทเก้นอ่ะ
ทีเก้นก็จะเป็นแบบภายในประเทศอะไรเงี้ยนะ เหมือนบ้านเราที่ดอนเมืองอะนะ
อ๋อนี่ไงทหาร
แต่ก็ยังว่านะอาจารย์เขาจะเห็นบอกว่าบริษัทอะไรเขามาติดต่อเขาก็กลัวไอ้พวกน้ำมันตกค้างสารพิษอะไรต่ออะไรไม่รู้มันก็ เยอรมันตอนนี้มัน มันแย่ลงอาจารย์ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ญี่ปุ่นมากเนาะ
โอ้ญี่ปุ่นเป็นไง
อาจารย์เลยเราร้องไห้ไปกับเขาด้วยนะ
เออเนี่ยหนังสือพิมพ์เออเรายังดูว่าแบบตายเป็นหมื่น เนี่ยเออ
แน่นอน ผมว่าจะน้อยไปนะเป็นหมื่น
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย
อ่าเขาหนีทันนี่ถ้าเขาพันหนีทันมันก็เยอะปัญหาเหมือนเหมือน
ตายเกือบ ยกจังหวัด พุ่งหมื่นศพ
อ่า แต่อาจารย์
ถังน้ำมัน
แบบว่าโอเคบ้านเราก็สึนามิแต่มันต่าง
ถังเบียร์
ความช่วยเหลือการ
ห่างกันมากเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
ให้กิน
ห่างกันมาก
มันไม่มีนิวเคลียร์ไม่มีอะไร
สู้ ไทยไม่ได้
ขนาดเขาเนี่ย
ใช่ไหม
เมืองเขานี่ช้ามาก
ความป้องกันของเขาเนี่ยเต็มร้อย
และหญิงในศักดิ์ศรี
คือไงอ่ะ
ระบบป้องกันเขาดีมาก
ประเทศชาติเนี่ยในโลกเราเนี่ยมันมีแต่ตอกเสาเข็มมันตุ้มตุ้มตั้มตั้มลงไปโอ้โหมันความเจริญอ่ะ เขาก็เลยมองผมว่าแกนโลกมันอาจจะเอียงมันอาจจะกระทบกระเทือน ทีนี้มันเป็น